นันทิดาเคลื่อนไหวถึงเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ ตู่นันทิดาพูดถึงอาการอดีตสามีเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ก่อนเสียชีวิต เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมที่หลังจากเมื่อวานนี้ค่ะเกิดอาการหมดสติในช่วงระหว่างซ้อมแข่งรถที่จังหวัดบุรีรัมย์ โดยได้ถูกหามส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์หลังเดินทางไปซ้อมแข่งรถแล้วเกิดหมดสติ คาดว่าจากอากาศร้อนทำให้เกิดอาการฮีทสโตรกและเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยอดีตภรรยาของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์อย่างตู่นันทิดาแก้วบัวสาย ได้เดินทางมาเยี่ยมซึ่งในช่วงคืนที่ผ่านมา อาการยังคงทรงตัวซึ่งแพทย์ได้ทำการรักษาตามอาการ โดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจจากกรุงเทพเดินทางมาตรวจและประเมินอาการที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์แต่ยังไม่มีการเคลื่อนย้ายไปรักษาที่กรุงเทพตามกระแสข่าวก่อนหน้านี้ ส่วนอาการป่วยคาดว่าทางโรงพยาบาลอาจจะมีการแถลงข่าวให้ได้ทราบกันอีกครั้ง